大家好，今天我们来学个句子。สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนอีกหนึ่งประโยคนะครับ ประโยคนี้คือ我暂时不需要服务，我只是随便看看。我暂时不需要服务，我只是随便看看。再来一遍，我暂时不需要服务，我只是随便看看。เรามาลองดูความหมายกันนะครับ我แปลว่าฉันครับ暂时ก็คือชั่วคราว不แปลว่าไม่ครับ需要แปลว่าจำต้องครับ หรือว่าต้องนะครับ不需要คือไม่ต้อง服务คือบริการ不需要服务ก็คือไม่ต้องการบริการ ไม่ต้องการให้มาบริการใดๆนะครับ我ฉันครับ只是แค่ครับ只แปลว่าแค่只是แค่คือ随便随便แปลว่าไม่เป็นทางการหรือว่าตามใจนะครับ随便你ครับตามใจคุณครับ随便看看看看ก็คือดูดูครับนะ เพราะนั้น随便看看ก็คือเดินดูดูนะครับ ลองฝึกอ่านกันนะครับ我暂时不需要服务，我只是随便看看。我暂时不需要服务，我只是随便看看。我们来看生词，第一个我，第二个生词暂时，暂时。第三个生词不，不。第四个生词需要，需要。第五服务，服务。ทีนี้มาดูอันที่ 6 ครับ คำศัพท์คำที่ 6 คือคำว่าจือนะครับ แปลว่าแค่ครับ ตามด้วยกริยา เช่น只是只要只有นะครับ แปลว่าแค่ อันที่ 7 ครับ ตัวอักษรเป็นตัวเดียวกันครับ แต่อ่านว่าจือเป็นลักษณะนามครับ ที่แปลว่าตัว เช่น一只猫แมวหนึ่งตัว第八个生词是是。第九个生词随便随便。第10个生词看看看看ก็คือลองดูครับ เราจะลองตอบคำถาม2ข้อนะครับ หลังจากที่เรียนบทนี้ไปแล้วนะครับ ลองฝึกอ่านกันนะครับ我暂时不需要服务，我只是随便看看。我暂时不需要服务，我只是随便看看。ความหมายก็คือ ฉันไม่ต้องการบริการในขณะนี้ครับ ฉันไม่ต้องการบริการในขณะนี้ ฉันแค่ดูเฉยๆครับ ลองตอบคำถาม2ข้อนะครับ第一个问题，不需要服务，不需要服务。第二个问题，随便看看，随便看看。